โอ้ยรวยเลยตอนนี้ เนสซ้าย โอ้ยมีลูกน้อยโอ้ยพี่หลังมาด้วยอ่ะมีลูกแล้วว่า โอ้ยตัวเล็กด้วยอ่ะ ข้างหลังต่อนะคะข้างหลัง หลังเนสหลังเนสนะ
ได้ค่ะเดี๋ยวเดินไปนะคะ ค่ะ ไม่ไงแค่
ลูกพี่หลัง ไหนไหนดูหน้าดูหน้า
ไอ้ดูกล้องด้วย
แต่เห็น จราจรเป็นไร จราจร
แม่ค่ะ
ดูตัวเองไหมดูตัวเองไหม ตกใจ กำลังงงอยู่เดี๋ยวใครอ่ะใครอ่ะ
สบายแล้วนะพี่หลา ทำไมพี่สิ
หลังจะ8 โลแล้วแม่
เดี๋ยวให้เนทบริจาคเสร็จก่อนเดี๋ยวเนทจะ
มันเที่ยวเด็กอ้วนอ่ะสินะ
คันหมดแล้วเนี่ย
อะไรคัน เดี๋ยวเนี้ย เนทก็มันเคี่ยวตัวเองไปก่อน
เก่งมากเลยไม่ร้อง อนุโมทนาร่วมกันนะคะ
สาธุ
ขอให้ได้เงินล้านเงินแสนกันค่ะ
เนี่ยเราฟัดเต็มที่แล้วเนี่ยอืม
ตายละตายละ
อื ม โอ้ยนางงามรักเด็กอ่ะ บอกเน้นมีสักคนไหมน่ะ นางงามรักเด็กอ่ะ นางงามรักเด็ก ไม่ดิเราต้องเจอตอนงอแง
อย่าเพิ่งยืนขาจะโค้ง ห้ามยืนตัวเล็กอยู่นะคะอย่าโค้ง
นี่ 4 เดือน8 โลนี่อ้วนไหม กินเก่งใช่ป่ะ
ตลกอ่ะ
อย่าว่าเนสวันเนี้ย
ไม่ว่าใครว่า
ชนแขนเหรอ ขอโทษ
แล้วก็มีพิธีกรมาตัดให้
นี่ ช่วงนี้จะเป็นลายลูกไม้ค่ะ สบายดี
หิวน้ำ เลือกไม่ถูกเหรอ กินได้เลยอะไรก็ได้ เอาอะไร
ของพี่อาสีเหรอ ไม่ได้กินนานแล้วเนี่ย พี่อาสี
มีเวลากินอยู่ มีเวลาค่ะนางได้กินอยู่ ตองไม่ไปกินกับน้องเหรอ เห็นเนทกินก็อิ่มไหมอะ
เห็นเน็ตกินก็ happy แล้ว ผัก เช้าออกกำลังกายมาด้วย นาน แต่ว่ามันอร่อย รู้ กินไม่เป็นอ่ะ
ปลาร้าเปล่า ไม่รู้เลย นี่ทิชชู่อยู่นี่ ดูนิ้วสิ